สวัสดีครับ ChMaMoCh Channel นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาเล่นเกม SD Gundam นะครับเพื่อนๆ นี้จะเป็น mission ที่ 3 แล้วนะครับ เนี่ยครับตรงนี้ตาม story มันนะครับ มันจะต้องให้เราเนี่ยครับ partner ให้เลือก partner นะครับ ก็คือเป็นคนที่ไปเป็น partner ก็คือเพื่อนคู่หูของเรานะครับ ในการเข้าไปสู้
おう、任されて。
นี่ partner โอ้โห เกมนี้นี่คือคุยเยอะนะครับ บอกไว้เลย
隼人小林、行きます。
นี่ชื่อฮายาโตะ โอเค partner 1 partner 2นะครับเพื่อนๆ ก็จริงๆแล้วสามารถไปอัปเกรดหุ่นยนต์ให้เพื่อนก่อนก็ได้นะครับเพื่อนๆ ถ้าเราไม่อัปเกรดให้นี่คือเนี่ยครับ เพื่อนก็จะไม่เก่งนะครับ บอกไว้ <laughs> ต้องอัปเกรดให้เพื่อนหน่อยนะครับ เนี่ยครับ อัปเกรดให้เพื่อนเขาก่อน นี่ครับ ไปอัปเกรดให้เขา แล้วหุ่นรบตัวนี้ อันนี้ยังไม่ได้อัพนะครับ อัพให้ก่อน จะได้สามารถมีประสิทธิภาพมากขึ้นในการต่อสู้นะครับเพื่อนๆ อันนี้ตัวหลักของผมอัปเกรดไปละ โอเค เรียบร้อย เริ่มเลยเลยครับ เข้าไปต่อสู้เลย สนทนาอีกแล้ว
アフターコロニー。大丈夫。
เนี่ยครับ จะมีเยอะนะครับ ให้เราคุย
まず
5機の。
โอเค กันดั้มมี5ตัว
ここが首都ニューポートシティ。
นี่ครับ เดี๋ยวมันจะปล่อยเรามา
こんなところが戦場に？
โดนโจมตีเยอะมากเลย ปล่อยเราลงมาที่นี่นะครับ มาจัดการไอ้เจ้าคนไม่ดี หุ่นยนต์นี่แหละ เหมือนกัน มันโหดอย่างเงี้ย
カイさん、先に出ます。
มาแล้วเหมือนกันวาร์ปมาเลยเนาะ
ガンタンク発進よし。
ไหนขอลองสักตั้งดิ
隼人の野郎、
มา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 
一番乗りを先取りしやがって。ガンキャノン出るぜ。
<laughs> เกมหุ่นยนต์แบบกระปุกลุกดีนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราต้องไปจัดการมันนะมาละ
こちらマグアナク隊3番隊。
เอาไป
カトル様は戻られているの？
เอาไปเพื่อน เอาไป
カトル様だってまだ戻られていない。
ยังไม่ตายอีก
この時点でサンドロックがいない。
เรียบร้อย
ガンダムエピオンは？
ไปช่วยเพื่อนได้ไหมเนี่ย
エピオン？何のことだ。
それじゃあルクレツィア・ノイン特尉は？
นู่นอยู่นู่นกัน
通信がつながらない。ここは我々だけでも。
さくら、
อยู่นี่นะครับ
どうなってるの？本来ここにいるべき人たちが軒並みいないんだよ。じゃあエドモントンの時と同じく
เอาไปเอาไป ปืนใหญ่ยิง
小隊長の私たちが。そういうこと、まずは補わないと。小隊長さん、マグアナック隊の意地を見せてやって。
นั่นแหละ หนีไปไหนเพื่อน
ガンダムサンドロ。
ถ้าตัวนี้มันร้าย โอ้ตัวใหญ่มาแล้วเหรอ มันจะมีบอสใหญ่มาด้วยนะครับในแต่ละ mission ที่เรารับมา
あれってバルバトスと入れ替わった
โอ้ยมันโจมตีเฉย
ランバラル隊のグフにしては
ปืนใหญ่ไป
数が多くない？グフ自体は量産機だからおかしくはないけど、残念ながらラル隊はいないみたい。
ปืนใหญ่ยิง อ๋อตายแล้ว <laughs> ยังจะไปยิงมันซ้ำอีก
あれもない、あの人もいない。
ปืนใหญ่ยิงนั่นแหละ
はあ、そんなのばっかりね。お、
เอาตายยังตายแล้ว มีอีกไหมเนี่ย
それだよ犬姉さん。このブレイクミッションの違和感、
แค่นี้เองเหรอ อ๋อตรงนี้มีอีกนะครับ
人も物も、そしてガンダムも、この歴史を動かすファクターが全然存在してない。
เจ้านี่ร้าย ยิงปืนใหญ่ซะเลยหนีอยู่นั่นแหละ
じゃあサンクキングダムの代表
โอ้มีฝั่งนู้นด้วยเหรอ
リリーナさんもいないんじゃないの？王国解体宣言を出せないんじゃ、この戦闘を終わらせる方法がない。
จะหนีไปไหนเพื่อน คอมโบเอาตายซะละ อะไรเนี่ยมันทำอะไรเพื่อนเรา
3番隊、
เรียบร้อย
左翼に回ってくれ。
ทำอะไรเพื่อนเราเดี๋ยวเหอะ เรียบร้อยนะครับ มันตายง่ายจัง <laughs> ทำอะไรเพื่อนเราเนี่ยเดี๋ยวเหอะ เอาปืนใหญ่ไปตายไปแล้วยิงปืนใหญ่เกอร์เลย
これはどうだ。くらえ。
ยิงปืนใหญ่
これはどうだ。
นี่เอาไป เอามีมาเพิ่มแฮะ
またグフの増援。マグアナク隊、警戒してください。
ฟัน คอมโบ
あれにもラル隊は乗ってない。
ตายแล้วนี่เอาทำไมตายไวจัง
けど手はあるかも。小隊長さん。
首都防衛隊がこれほどとは。
โอ้โหด้านนู้นอีกมันหนีไปไหน
撤退だ。一時撤退せよ。
จะหนีไปไหนเพื่อน
小隊長さん、追わなくていいよ。
เอาปืนใหญ่ไป อ๋อ reload อยู่นะครับ
さくら、さっきのグフ軍団からデータ追跡はできた？もちろん。これでランバラル大尉が。
อ๋อมันหนีเฉยเลยอะ มันหนีอะ
ハロー、どうしたの急に。
ไม่มีแล้วอะ ใช่ปะเนี่ย
アラートって何これ、介入プログラムを検知。
โอเคเป็นพวกเรานะครับ นี่มาแล้วมาแล้วบอสมาแล้วนะครับ เนี่ยครับมันจะมีการเคลื่อนที่มาด้วยความร้อนนะครับเนี่ยครับ
なるほど。あれが新たに選ばれた者たち。
ตรวจพบความร้อน ก็คือบอส อ้าวมาเลยเพื่อนมา
ガンダムラトレイヤー、ハーメス・マーキュリー、出る。
นี่ กันดั้มเลเทเลีย
さて、
เอาสิมาเพื่อนมาอยู่ไหน
見せてもらおう。その力が、
อ๋ออยู่นี่นะครับ
このG ユニバースに足るものかを。
ร้ายเหรอร้ายเหรอ เอาไป
データベースにないよ、あんなの。
เอาไปปืนใหญ่
それにあの顔は。ガンダム、小隊長、気をつけて。
นี่ยังร้ายอยู่
小隊長？
คอมโบ
パイロットはプログラマーではないのかね。
君は何者なの？そのモビルスーツは？
私のデータは与えられていないか。
เอาไป เอาไป เดี๋ยวใช้ท่าไม้ตายนะครับ
SACRA/1351420。
เอาไปเลยเพื่อน
今の私はサクラスラッシュ。
เอาไป
今回はパイロットとプログラマーをそれぞれ分けたということ。
นี่แหละ สะใจไหมเพื่อน ไป
パイロットの腕は申し分ない。
โจมตี
なるほど。
แทงมันซะปืนใหญ่ตุ้ม
アップデート前のラトレイヤでは厳しい。
ยิงเหลือนิดเดียว จะหนีไปไหน นี่เรียบร้อยนะครับ
さすがだな、小隊長君。やはり機体のアップデートが必要か。
นี่ต้องใช้ท่าไม้ตายกับมันเมื่อกี้ ปืนใหญ่คู่เลย
そして、また会おう、リトルレディ。
จะให้เจอกันอีกรอบนึง
待ちなさい。何者な
เรียบร้อยนะครับ
の？ガンダムラトレイヤー、
ศัตรูที่เป็นหมายเลขหนึ่งก็คือบอสนั่นแหละครับ
やっぱりデータにないんだよね。
จัดการมันไปละเรียบร้อย
あのキザ男、何をどこまで知ってるのかしら。ユノ姉さん、それを考えてる暇はなさそうだよ。
คุยกันเยอะเยอะ
あいつの無理な介入で
เกมนี้จะเป็นออกแนวเนี่ย RPG อย่างที่ผมบอกนะครับเพื่อนๆ
このミッションのデータが壊れ始めてる。はあ、
คุยกันเยอะมากโหดูบ้านพังนี่นี่หลังเหลือหลังนึงอะ
ほんとどこまでも迷惑な。さくら、ブレイクアウト急いで。
<laughs> เหลือหลังนึงโดไม่ได้โอ้โหอย่าไปทำลายเลยสงสารเขาเผื่อเขาจะกลับมาอยู่อีก
作戦終了っと。帰還するぜ。
เพื่อนอย่าไปเหยียบนะเหลือหลังนึง <laughs> mission complete แล้วนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เห็นไหมเลเวลเพิ่มขึ้นแล้วนะครับ ก็เกมมันจะเป็นเกมแนวเนี่ยครับกันดั้มปุกลุกน่ารักดี ก็ต่อสู้กันอย่างนี้นะครับ แล้วจะมีพวกบอสออกมาในตอนสุดท้ายของ mission นะครับ เราก็ต้องพยายามต่อสู้กับเพื่อนๆให้ดีนะครับเพื่อนๆ ก็ยังไงฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมกับปาโม Channel ด้วยนะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาเล่นกันดั้ม SD Gundam นะครับ Alliance นะครับเพื่อนๆ ก็แนวๆอย่างนี้นะครับ เราอย่าลืมอัปเกรดด้วยนะครับ อัปเกรดกันดั้มเราถ้ามีโอกาสนะครับ ไม่งั้น สู้คนอื่นยากนะครับ เวลาต่อสู้ให้พยายามเก็บพลังเอาไว้เพื่อที่จะเป็นท่าไม้ตายนะครับ เอาไว้สู้กันกับบอสนะครับเพื่อนๆ อย่ารีบใช้จนไม่เหลือนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ